หลังจากกินไปแล้วนะคะ ก็สิได้ความหอมของแบบนมๆนะคะ แล้วก็ รสหวานค่ะ เพราะว่า สวัสดีค่ะ แม่วะสะใภ้อินเดีย In USA นะคะ เสียงดังแน่เพราะมื้อนี้แม่ว่ามากินข้าวบ้านแม่ย่านะคะ แม่ย่ากำลังสิเฮ็ด Paratha นะคะ ตอนนี้นะคะ แม่ย่ากำลังเฮ็ดชาอินเดียอยู่นะคะ เดี๋ยวให้ไปเบิ่งแม่ย่าว่าแม่ย่าเฮ็ดจั่งใดแน่เนาะค่ะ อันนี้แม่ย่าเฮ็ดกะหล่ำดอกนะคะ แล้วก็ผักชี แล้วก็พริก แล้วก็
You said cilantro.
แล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็มีไอ้ เม็ดเขาเอิ้นอิหยังอะ แม่ว่าก็จำบ่ได้แล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็สิหน้าตาออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นชาอินเดียนะคะ ที่แม่ย่าเฮ็ดให้กินนะคะ แต่ว่าแม่ว่าก็มี คลิปวิดีโอที่สอนเฮ็ดชาอินเดียไว้นะคะ เดี๋ยวแม่ว่าสิขึ้นลิงก์ให้ข้างบนเนาะค่ะ ทุกเทื่อนะคะ เวลาไปบ้านคนอินเดียนะคะ เขาก็สิแบบเอาชาอินเดียมาเสิร์ฟนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ว่าสิมาสอนว่าการกิน Paratha นะคะ เขาใส่อิหยังแน่นะคะ ก็สิกินกับพวกผักเนาะค่ะ สิเป็นบ่ว่าแตงกวาหรือบักเขือเทศนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะขาดบ่ได้ นี่นะคะก็เป็นพวกผักดองต่างๆเนาะค่ะ ไว้กินเครื่องเคียงกับพวกอาหารอินเดียนะคะ ก็สิมีเป็นบักพริก มีขิง มีแครอทนะคะ แล้วก็แบบพวก เครื่องมาซาลาต่างๆเนาะค่ะ อันนี้แม่ว่าเฮ็ดบ่เป็นนะคะ นี่แม่ย่าเฮ็ด แล้วก็สิ่งต่อไปก็คือโยเกิร์ตเนาะค่ะ อันนี้แม่ย่าเฮ็ดเองเลยเนาะค่ะ เป็นโยเกิร์ตเนี่ย เดี๋ยวแม่ว่าจะตักโยเกิร์ตใส่ก่อน
Not every time. In Indian, we have to go to the store and buy toys.
Yeah, Mommy can take two. Me too.
What happened? You want some? Tomato. นี่นะอาหารอินเดียเนาะคะก็สิใช้มือกินแบบนี้นะคะ ตักแต่ละอย่างเราอยากกินใส่ลงไปนะคะ มันก็สิมีความเข้มๆเข้มๆของผักดอง เนี่ยรสชาติแบบเปรี้ยวๆหวานๆของโยเกิร์ตนะคะ ก็แซ่บดีนะคะ หรือจะกินกับโยเกิร์ตแบบนี้ซื่อๆก็ได้นะคะ แล้วก็ผักดอง แล้วแม่ย่าก็มีของหวานนะคะ อันนี้ก็คือ อันนี้เขาเอิ้นรัสกุลานะคะ เขาเฮ็ดจากชีสแล้วก็อยู่ในน้ำเชื่อมนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าเป็นจั่งใด นี่นะคะ มันก็สิเป็นแบบเป็นก้อนขาวๆกลมๆแบบนี้ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะคะ หลังจากกินไปแล้วนะคะ ก็สิได้ความหอมของแบบประมาณนมๆนะคะ แล้วก็รสหวานค่ะ เพราะว่ามันเป็นน้ำเชื่อมเนาะค่ะ หวานค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ก็คือจาเลบีนะคะ แบบหลายๆคนถ้าไปแบบโซนอินเดียค่ะ ก็สิเจอขนมแบบนี้หลายเนาะค่ะ มันก็สิเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะค่ะ อันนี้มันเฮ็ดจากไอ้แป้งแล้วก็น้ำตาลนะคะ อารมณ์ประมาณว่าฝอยทอง คล้ายๆฝอยทองเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้เขาสิเฮ็ดเป็นแบบรูใหญ่ๆ บ่เฮ็ดเป็นแบบอันน้อยๆเนาะค่ะ แล้วก็โรยลงน้ำเชื่อม หม้อน้ำเชื่อมเนาะค่ะ คือเฮาเฮ็ดไอ้ฝอยทองนะคะ เดี๋ยวเฮามาชิมกันค่ะ ความยืดของน้ำตาล มีความกรอบๆ แล้วก็หวานค่ะ หวาน นี่ก็อิ่มแล้วนะคะ มากินข้าวบ้านย่าแม่ย่ากับสิเฮ็ดอาหารเสิร์ฟแบบสดใหม่ตลอดเนาะค่ะ มื้อนี้แม่ว่าก็บ่มีหยังแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวก็สิไปนั่งคุยกับแม่ย่าเนาะค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องสะใภ้อินเดีย In USA ให้แม่วะเด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดการติดตามนะคะ ว่าแม่วะพาไปเฮ็ดหยัง พาไปกินอิหยังเนาะค่ะ มื้อนี้แม่วะขอตัวไปแล้วค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย